สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ห่างหายจากทำคลิปไปนานนะคะ พอดีว่า <coughs> มัน <laughs> รู้สึก เหนื่อยเซ็งๆก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำคลิปเท่าไหร่นะคะ ก็วันนี้ก็เลย จะมาอัปเดต ต้นองุ่นนะคะ พอดีว่า เคยปลูกองุ่นเอาไว้นะคะ ตอนแรกๆเลยที่เอามาใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นต้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็ ระยะเวลาก็1 ปีแล้วนะคะ ก็เลยจะมาอัปเดตให้ดูนิดนึงว่ามัน เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือต้นองุ่นนะคะ จากเดิมที่ซื้อมาเนี่ย มันจะเป็นที่เขาติดตามมานะคะ ตอนนี้ก็ต้นจะ โตขึ้นนะคะ แต่ว่าอันนี้พอดีว่าการดูแลช่วงแรกคือเราไม่มีประสบการณ์ นะคะ <laughs> ก็เลย การดูแล ก็อาจจะผิดบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลย จะได้มาในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ทำค้างทำอะไรให้ แต่ว่า ก็ยังไม่มีลูกนะคะ ยังไม่มี ช่อดอกออกมาให้เห็นนะคะ อันนี้คือตัวต้นมันนะคะ เนี่ย ก็เลยทำค้างมัน อันนี้พอดีมีต้นเล็บมือนางอยู่ก็เลย ทำค้างตอนแรกคิดว่าจะให้มันอยู่ด้วยกันแต่ว่ามันไม่ได้นะคะ อันนี้ต้นเล็บมือนางอยู่ฝั่งนี้ แต่ว่าต้นองุ่นอยู่ฝั่งนี้ ทีนี้ก็เลย จำเป็นต้องแยกนะคะ ให้ต้นองุ่นเนี่ยมันเลื้อยมาอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ ก็คือแบ่งโซนให้ องุ่นไปอยู่ฝั่งโน้นนะคะ แล้วต้นเล็บมือนางนะคะ ดอกเล็บมือนางจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็เนี่ย คือเราไม่มีประสบการณ์นะคะ ก็เลย ดูแลแบบผิดๆนะคะ ก็รอจนมันเนี่ยมันไม่มีกิ่งเคนมันมีแต่กิ่งแขนแต่ว่ากิ่งเคนมัน ไม่โตคือว่าเราตอนแรกเราเข้าใจผิดเราก็ เด็ดทิ้งนะคะ เพราะคิดว่ามันจะออกมาใหม่อะไรเงี้ย ทีนี้มันก็เลยมีแต่ก้านแบบนี้นะคะ แล้วกิ่งเคนมันก็จะได้น้อยมากเนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือ ลองพุนกิ่งนะ แต่ว่าทีนี้มันไม่มีช่อดอกมาแล้วมันก็จะเป็นช่อแบบกระปิกกระปอยแบบนี้นะคะ แบบเล็กๆนะคะ ก็ เราไม่มีความรู้เรื่องนี้ก็เลย เหมือนกับว่า เป็นการดูแลที่ไม่ถูกต้องนะคะ ผิดพลาดนิดนึงนะ ก็เลย มา ให้ดูนิดนึงเผื่อใครที่มีความรู้ทางด้านนี้นะคะ ก็ ขอคำ แนะนำให้ด้วยแล้วกันนะคะ ก็ เป็นการขอความรู้แล้วกันค่ะนะคะ ก็คอมเมนต์แนะนำมานิดนึงแล้วกันนะคะ ว่า ควรจะดูแลยังไงนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะที่ เนี่ยตอนนี้พุนกิ่งแล้วแต่ว่าใบมันจะเล็กๆนะคะ ก็ที่จริงเขาใส่ปุ๋ยใส่อะไรอยู่นะคะ ใส่ปุ๋ยสูตร15 15นะทีนี้ไปถามที่ร้านเขา บอกให้ใส่ บำรุงต้นนี้ก็ใส่บำรุงต้นกับ บำรุงดอกเพื่อให้มันออกดอกเนี่ยใส่มาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะคะแต่ว่าเนี่ยพอพูนกิ่งแล้วมันจะออกมาลักษณะแบบนี้คือใบมันจะเล็กใบมันจะรีบๆมันจะไม่ใบใหญ่ใบกว้างเหมือนตอนแรกๆนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาใส่ปุ๋ยเพิ่มนะคะ ตามันจะเป็นใบเล็กๆเนี่ยกิ่งเนี่ยตอนแรกคิดว่ามันจะออกมาเป็นพร้อมกับช่อดอกแต่ว่า มันไม่ใช่ว่าต้นมันไม่สมบูรณ์นะคะก็เกิดจากการดูแลที่ผิดพลาด นะคะนิดนึงเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่ปลูก ข้างๆกันคือมันมีพื้นที่น้อยก็เลยปลูกข้างๆกันนะคะก็เอาเป็นดอกไม้ดอกนั้นปลูกด้วยก็เลย อาจจะแย่งอาหารกันไงไม่รู้นะ ก็เดี๋ยววันนี้จะใส่ปุ๋ยนะคะเนี่ยปุ๋ยไปถามที่ร้านมานี่ใส่มาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วแต่ว่า มันก็ยัง ไม่เห็นผลชัดเจนนะคะวันนี้เดี๋ยวจะใส่เพิ่มนะคะ อีกอันนึงนี่บำรุงต้น อันนี้บำรุงดอกนะคะก็เลยจะ ใส่พร้อมๆกันเลยนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องตัวนี้ก่อนแล้วกัน การดูแลองุ่นนี่ค่อนข้างจะยากเนาะสำหรับคนที่ไม่มีความรู้นะคะโดยเฉพาะ ฉันไม่มีความรู้เรื่ององุ่นเลยแต่ว่าอยากปลูกนะคะอยากจะมี องุ่น ซุ้มองุ่นอยู่หน้าบ้านสวยๆนะคะแล้วก็มันจะได้กินลูก กินดอกด้วยแต่ว่า ดูแลผิดวิธีนะคะก็เลย ไม่ เต็มที่เท่าไหร่ถ้าใครมีความรู้ก็ ฝาก แนะนำขอคำแนะนำแล้วกันนะคะ ขอคำแนะนำให้ด้วยแล้วกันนะคะ ว่าควรจะดูแลยังไงควรจะใช้ปุ๋ยอะไรสูตรยังไงนะคะ อันนี้ไปถามที่ร้านนะคะว่า องุ่นเนี่ยเราควรจะใส่อะไรเขาอาจจะไม่ค่อยรู้ละเอียดมากเท่าไหร่ เพราะว่าร้านเขาจะเป็นพวกร้านขายพวก เกี่ยวกับพวกเกษตรพวกปุ๋ยพวกอะไรเงี้ยนะคะก็เขาแนะนำมาให้ใช้นี้ก็เลย ลองดูนะคะ อันนี้ใส่ปนกันเลยบำรุงต้นกับบำรุงดอกนะคะ เอาแค่นี้พอเดี๋ยวมัน โอเค เอาตัวรีบนิดนึง อันนี้ต้นนี้อายุประมาณปีกว่าแล้วนะคะ แต่ว่า ยังไม่มีช่อดอกให้เห็นเลย จริงช่วงนี้ฝนตกนี่ดินมันชุ่มมากเลย พอรดน้ำให้ปุ๋ยมันละลาย เสร็จแล้วค่ะก็ใส่ปุ๋ยนะคะลองบำรุงต้นบำรุงดอกดู นะเผื่อว่ามันจะได้ผลนะคะก็ไม่รู้ว่าจะ เป็นผลสำเร็จไหมนะคะก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้านะคะจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงนะคะก็เป็นประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆด้วยกันปลูกองุ่นนะคะ นี่ค่ะ ก็ขอบคุณนะสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะอันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆอาจจะไม่มีความรู้มากมายอะไรนะคะก็เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะคะถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคำแนะนำมาได้นะคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับเรื่ององุ่นเรื่องการบำรุงองุ่นอะไรเงี้ยค่ะนะคะ โอเคค่ะก็ฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ